พี่น้องประชาชนรู้ยังครับว่านโยบายคนละครึ่งกำลังจะออกมาแล้วนะครับ วันนี้ผมก็เลยถือโอกาสนี้มาสัมภาษณ์พ่อค้าแม่ขาย รวมทั้งสัมภาษณ์ผู้ที่มาจับจ่ายใช้สอย ถามพ่อค้าข้าวโพดหน่อยครับ ถ้ามีนโยบายคนละครึ่งออกมา
ครับ
คิดว่าจะขายดีกว่าเดิมไหมครับ ร้านเราขายดีอยู่แล้วแหละ
น่าจะดีกว่าเดิมครับ เพราะว่ามันจะกระตุ้นคนก็จะจ่ายขึ้นดีขึ้น
ผมถามพ่อค้าหน่อย ผลไม้จะขายดีขึ้นกว่าเดิมไหมถ้าเกิดมีคนละครึ่งออกมาเนี่ย
ถ้ามีคนละครึ่งออกมาจะขายดีกว่าเดิมครับ เพราะว่ารอบที่แล้วก็ขายดีอยู่
ดีค่ะ ดีค่ะ ดีแน่นอน
มั่นใจยังไงครับ
มั่นใจคนจะมาจับจ่ายซื้อของกันเยอะไง อย่างน้อยก็คนละครึ่งเนี่ย เขาก็รอคนละครึ่งกันทั้งนั้นแหละ ก็อยากให้ออกมาจริง ๆ จังๆอ่ะเนาะ
คิดว่าถ้าเกิดนโยบายคนละครึ่งออกมากุ้งหอยปูปลาของเราจะขายดีกว่าเดิมไหม
ขายดีกว่าเดิมครับผม
เพราะอะไรฮะ
เพราะว่าลูกค้าเขาซื้อเยอะขึ้นครับ
เยอะขึ้น
ใช้จ่ายมากขึ้นใช่ครับ
มั่นใจ
มั่นใจครับผม
ครับครับขอบคุณครับ
น่าจะดีนะคะ เพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ย ก็สำเร็จอยู่สมัยลุงตู่อะ
ยังไงฮะ
ลูกค้าก็มาใช้กันเยอะ มาใช้กันแบบว่า เยอะขึ้นนะคะยอดขายดีขึ้น
ก็เลยคาดหวังว่าถ้ารอบนี้ออกมาก็น่าจะดีขึ้น
น่าจะดีค่ะ เพราะว่าซบเซามานานแล้ว
วันนี้มาซื้อแกงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดนโยบายคนละครึ่งออกมา คิดว่าจะช่วยเติมกำลังซื้อให้พี่ได้มากน้อยแค่ไหนครับ
อ๋อแน่นอนครับมันช่วยกันคนละครึ่งช่วยได้เยอะครับ ก็เหมือนครั้งที่แล้วก็ช่วยได้เยอะกำลังซื้อครั้งนี้ก็ไม่ต่างจากครั้งที่แล้วครับคิดว่ายอด ขายยอดซื้อมากขึ้น ก็ช่วยเหลือคนที่มีรายได้น้อยถึงสามารถช่วยได้เยอะเพราะว่าค่าแรงขั้นต่ำก็ตอนนี้มันก็กับค่าใช้จ่ายมันก็ไม่ค่อยพอใช้
นี่ครับ
เขินน่ะ หัวเหม่งเลยพี่
ผมถามนิดนึงครับ
ค่ะ
ว่าถ้าเกิดนโยบายคนละครึ่งออกมา คิดว่ากำลังซื้อเราจะเพิ่มขึ้นกว่าเดิมไหม
คิดว่าน่าจะเพิ่มขึ้นค่ะพี่เพราะว่าหนึ่งก็คือประชาชนก็คือเหมือนกับซื้อของก็คือ ได้ของเยอะขึ้นในจำนวนเงินที่ลดลง
ครับ
อ่าฮะ คาดว่าดีค่ะ ออกมาเร็วๆก็ดีนะคะ
มั่นใจนะครับ
<laughs> มั่นใจค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ